เอาทุกคนช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้มากรวดน้ำ
หมดแล้ว
แต่ละคนก็ไปเอาคนละอันก็ได้
ครับถือครับเนี่ย
แต่ละคนก็คนละชุดคนละชุดเลยครับ คนละชุดคนละชุดเลย
โมดิฟาย เอาให้หมดนะครับ ระวังระวังระวังไม้ที่อยู่ในถุงนะครับจะเผาให้หมดนะครับจะมี แย่อยู่ ระวังไม้ มีกระดาษ มาฝั่งนี้ไหมครับมาอยู่เหนือลมไหม
เหนือลมมาอยู่
อยู่เหนือลมไหมครับเดี๋ยวหัวหมู
ระวังรถนะครับ ระวังรถนะ เดี๋ยวให้ไฟลุกก่อนให้ไฟลุกก่อน
อุ้ยหมอกเยอะจังเลย
เดี๋ยวเทศบาลเขาจะมาเยือน เดี๋ยวเทศบาลมาเยือนครับ
ค่อยทยอยใส่ครับค่อยทยอยใส่ครับ บนหมอกคนละชุดชุดชุด
แล้วแต่แล้วแต่ มันก็มีแซ่ไม่มีแซ่ ลาเลยเนี่ย เฮียเฮียระวังรถเฮีย ลงตั้ง ใส่ดิใส่โชว์ดิ ของคิวอ่องด้วยนะ
เดี๋ยวเตรียมน้ำขวดน้ำไม่ต้องใช้น้ำเยอะก็ได้ครับ
ครับเราใส่เลยพี่ครับ
เอาลูกใส่เนี่ย
โอ้ยไปหายที่บริเวณนี้
เฮีย เฮีย เฮีย
นี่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  โอ้ยบอกคือหาเล่นบ่แม่นแนว ฮะ โอ้ยบ่แม่นแนวไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย อย่าเล่นอย่าเล่นของสูง หาเรื่อง เดี๋ยวเตรียมน้ำ ไม่ต้องเยอะมาก โอ้โหแล้วต้นไม้อยู่ที่ต้นไหนกันนะ
แม็กแม็กแม็กจะขาดเลย
โอ้ย โอ้ยต้นไหนดีวะ กลางถนนเลยไม่ดีกว่าน้ำอ่ะ
ไปแล้วชุดขึ้นไปแล้วโอ้โห ไปแล้ว
โอ้
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับ
เฮียรายชื่อเผาหรือยัง
ไม่เหลือแล้วแหละตรงนั้นนะ หมดแล้วไม่อยู่อยู่ เนี่ยอยู่กับทองทองยุงนั้นอีกอ่ะ ทองทองชื่อใส่ไปเลยทองอ้อยทองใส่หมดเลย เดี๋ยวเตรียมน้ำมาหน่อยเลยเตรียมอย่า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 เพิ่งเก็บก็ได้ครับเตรียมน้ำก่อนอ๋อชื่อชื่อชื่อตรงนั้นอ่ะเอาออกมาเผาเลยชื่อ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 
ไปเลยไปเลย
ตักน้ำหยดน้ำ
สวัสดีครับ สวัสดีผม
เผาอากงบอกว่าเผาอย่าเผาข้างเดียวนะเผา คนเวิร์ดอากงตก บอกอากงด้วยนะครับอย่าใส่รองเท้าผิดคู่นะ
ใส่คนละข้างกันเนาะ
เอ้ารองเท้าทำไมคนละสีอากงบอก
พอดีไปด้วยกัน
ตอนผมลุยมันเป็นแค่ถ่านนะเฮียแบบนี้ไม่เคยลุยเลย ลุยแต่ถ่าน
ไอ้เต่านั้นแหละเต่ามันอยู่ไหน เฮียตอนนั้นแหละ
ใจเย็นครับใจเย็นแน่นอยู่ครับ เอาเลยครับเข้าเลยทีละชุดครับทีละชุด ต้องรีบ
เพื่อนดีนะเบิ่งไฟก็ได้เนาะเฮาก็ได้
ไปเลยครับร้อน
อืมอืมอืม
เดี๋ยวพี่อาร์ต คือว่ามาได้แล้ว มีว่า
ไม่
พูดแบบเก็บเก็บ
นะครับใส่เลย
ไม่รู้ดิอยู่ไหน
เรา
เดี๋ยวแล้วแต่ว่า
มีแบบ
แล้ว
ไม้สุกจ้า
ไม่พูด
จนกว่าจะ
ขึ้นละเที่ยงคืนนู่นแหละ
บอสปลาเหรอ นึกว่าที่ นึกว่าบอสบอสที่เป็นข่าวอยู่
เขาบอกว่ามีบอสบอมาอีกคนเหนื่อยเลยอะ
โอ้ คิ้วหยองใส่กันหมดแล้วตอนนี้
จานกอล์ฟไปทำกับเขาเปล่า
ไม่อย่าเคลียร์อย่าไปเคลียร์อย่าเคลียร์
อย่าไปเคลียร์นะ
อย่าเคลียร์
ถ้าถ้าไม่ถ้า
ไม่
มันแน่นครับเฮีย
ไม่เขี่ยมันแน่นค่ะเฮียมันก็ไม่เผาสักที
อย่าอย่าไปเคลียร์ได้เยอะๆกัน
ห้ามห้ามให้มันแตก
ใช่ใช่ใช่เขาบอกเขาเผาให้เป็นแบบ แล้วค่อยยกนะเขาบอกว่าค่อยยก
ยกได้ครับแต่ห้ามเขี่ยให้เท่าแตก
ทางเล็กนะ ต้องทางเดียวกันนี้ ไม่งั้นก็ต้องทำตะแกรงไงให้ลมมันเข้า
มีเตาเผาไม่ใช่เหรอที่จะทำ
อันไหน
เอ้าสารก็ได้ก็ทำ
ทำวะทำมา
บททำก็จะเผาได้
ไม่รู้
เผามีใช่ไหมเฮียมีเตาเผาอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ข้าง
ม
ได้ได้มีไหม
บนหรอ ข้างบน
ไม่มี
ี
ไม่มีหรอ
ฮะไม่มีเตาเผาเหรอ
น่าจะเป็นแบบนี้แหละ
ไม้อยู่ข้างล่างนี่แหละข้างล่างจะมีทำไม้
ไม่มีครับเฮีย
ที่ตรงนี้จะมีมี
ไม่มีครับพี่มนต์บอกแล้ว
แล้วเผาไงอ่ะ
เผาแบบนี้
เนี่ยครับ
อันนี้เผาแบบนี้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมัน
เป็นลูกๆหวะ
อาจจะทำเป็นเตา
ใช่
เคลื่อนที่ครับเฮียที่มันดีกว่านี้
อ๋อ แล้วทำตะแกรงนะลมมันค่อยเข้าค่อยไม่เร็ว
เดี๋ยวช่างแม็กจัดให้สบาย
แม็กลุยไฟดิแม็ก
ที่แบบ
อ๋อ
จะบอก
ก้มขูดเลยวะเนี่ย
เอออุ้มเลย อุ้มถังเลย
แต่พี่ พี่บอกว่า ไม่รู้หรอก รู้ไง เออแต่คุยกันมาก่อน ไม่รู้ผมรู้ไม่รู้ผมผมไม่รู้แต่พี่ ไม่ไม่พี่คุณบอกว่า อะไรวิธีหา เกิดผมคุยตรงไหน ได้หมดตรงไหนก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรก็เรา คุยคุยตอนตอนไหน ให้ผมนึกตอนที่ กลางวันนี่ไง ก่อนคุณกลับบ้านอ่ะเห็นเห็นจะกลับบ้านผมก็เลย
อ๋อนึกออกแล้วโอเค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 
ผมก็อ้าว
โอเคนึกออกแล้ว
กลับบ้านทำอะไรไม่มีอะไรทำเลย เขาคิดแล้ว อืมทำไม
เดี๋ยวใจ
อะไรเราพูดอะไรพูดอะไรวะ
เจ๊ปาครับเข้ามาเลยครับแต่ระวังโบท็อกละลายด้วยนะครับ
อ่ะ อืม
ไม่มันไม่มีอะไรทำจริงแล้วกลับไปบ้าน เฮ้ย ทำอะไรวะ
ระวังไม้นะไม้ใส่ด้วยนะครับ นะครับอยู่ในถุงนะครับ
แม็กแม็กแม็ก แบกถังโชว์ดิ
โอ้ยไม่ได้หรอกไอ้ไม่ได้กินปะนั่น
แบกถังโชว์เลย
ร้องเพลงแล้วก็เต้นอยู่บ้านแล้วก็ได้ออกกำลังกาย ออกกำลังกายอะไรก็ได้
อะไรเหรอเต๋า
แน่แน่หล่อลื่นหล่อลื่นหล่อลื่น
หล่อลื่นนี่นะ
โอ้โห หล่อลื่นจังวะ เขาสุดหล่อเด้สุดหล่อเขาไปไหนวะสุดหล่อเขาอยู่สุดหล่อ
ได้ยินเสียงนี้ได้ดูเหมือนในคลิปเลยนะ
แม็กแม็กตรงนี้ตรงนี้จะร่วงฝั่งนี้จะร่วงฝั่งนี้จะร่วง
ปวดเข่าเลยวะ
อ่ะเตรียมน้ำกวดเตรียมกวดน้ำ
สูตรไหนนะ
มันมีเสื้อขาวเลย มีตัวเดียว
ไม่ได้เอามา
เสื้อนี้มัน
ตั้งหมดแล้วซักตอนประมาณสักแปดโมง ประมาณเก้าโมง
โอ้ ขวดใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ย แล้ว
ตื่นเช้าต้องรีบมา โอ้ยทางซ้ายของมันกลมโก้อยู่
อ้าวที่สามผม
โอ้อย่าเพิ่งดูมากวดน้ำก่อน จะดูทำไมก๊อฟยังไม่เสร็จ กวดนะแล้วจะแล้วจะมาดูอะไรอีกตอนนี้ ให้เสร็จก่อนให้เสร็จพิธีก่อน
อย่าเถียงกันครับ ช่องเจ็ดกับช่องแปดเถียงกัน
มันต้อง ต้องหา ขวดเล็กๆขวดเล็กๆก็กินแบบน้ำมันสาที่ลอง ฝั่งนู้นไม่ดีกว่าเหรอ ไม่ยอมกดเดี๋ยวต้องเอาลง เดี๋ ต้องเอาลง ไม่ใช่ ของอากงไต่ฮ่องกงไม่เกี่ยวกันเลย ก๊อฟไม่เคยไปอ่านเลยไงเนี่ย แล้วต้นไม้อยู่ไหนมัน ใส่ไว้ใน ในในใน แล้ว แล้วเราจะไปวางแล้วเราจะกวดทิ้งวางใส่ตรงไหน
ต้นไม้ได้ไหม ไปเกาะกลางเลยค่ะจิก
โอ้โหแล้วแล้วแล้วจะสวดกันยังไงอ่ะมัน
กวดตรงนี้ก็ได้แล้วก็เข้าไปเทก็ได้
ไม่ ไม่ไม่ต้อง มันต้อง มีลำโพงก็ไม่มีไมค์ก็ไม่มี
เฮียไหนเต่ายืนเป็นต้นไม้ให้เฮีย
ข้างบนเขาจะกรวดน้ำไหม ข้างบนจะกรวดน้ำไหม
มันเป็นตับมันแน่นมันไม่ไหม้
มันต้องกรวดใส่ ใส่กระมัง
ไม่เอาฝาปิดได้ไหม
เอากระมัง
ละอองฝุ่นจะได้ไม่ออก
นี่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเทที่ตรงนู้นแล้วกัน
ตรงนี้เลยใช่ไหม
วางนี้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว หาบทกวดมีไหมตรงนี้เมื่อกี้
มาครับแม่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 หนูมานี่มา เกาะกลาง
โอ้โห ไปเกาะกลางเลย โอ้ เกาะกลางเลยเนี่ย
เอาไงล่ะเฮีย
ไม่รู้เขาว่าเอาไงดีอ่ะ
กดใส่นี้ก็ได้เฮียเสร็จแล้วก็เอาไปเท
เดี๋ยวหาก่อน เออเออ เดี๋ยวจะหายนั่นก่อนอยู่ไหนวะ
หาบทสวดเนี่ยที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญคือ
ไม่ไม่ไม่คือของอากงไต่ฮ่องกงอยู่เดี๋ยวหาก่อนครับ ผมส่งไปให้ตอน
ใช่ใช่นี่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญ
ใช่ใช่
ใต้ต้นไม้
ใส่ตรงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยว บทกวดน้ำ เดี๋ยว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 
เฮียเฮียพาทำนะเฮียพา เฮียรีบทำเถอะผมอายเขา
ไปกันเอง
ไม่ใส่ตรงนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเท
อยากไปกันเอง
ลงดินเหมือนกันเฮีย
ฮะ
ดินก็จบแล้ว
ลงดินได้ไม่ต้องต้นไม้ก็ได้
เอาลงลงดิน
ไม่ลงดินแหละ
ไม่ เดี๋ยวจะหา
หาที่เลยแล้วก็ลงดินนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วางก่อน
พระแม่ธรณีที่ผมทั้งหลาย
ไม่ตกลง
จะไปในกลางถนนนะ
ตำ ตำแหน่งตรงนี้ใช่ไหม
เอาตามนี้
เอาตรงนี้เลยนะ ไม่จะได้เอากล้องลง
ไปประกอบการเดี๋ยวกล้องเฮีย
ทำอย่างตลกเลย ไม่ทำอย่างตลกเลย เอากวดน้ำไหม
ตกกลางเลยนะ
ต้องลองอย่าง ไม่ผมกวดกับดินเนี่ยครับผมกวดดินประจำ
กรวดดินก็ได้
พระแม่ธรณีอยู่กับดินไง
เอาอย่างกรวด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 ดินเลย พูดดังๆแล้วนะ
เอามาตรงนี้
ไม่แต่คนเขามีว่า เอาอย่างเริ่มไปนะ
ทางนี้เหรอคะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญ
ได้บำเพ็ญ
ศีลกินเจ
ศีลกินเจ
เว้นฆ่าสัตว์
เว้นฆ่าสัตว์
ขอพร
ขอพร
พระพุทธองค์
พระพุทธองค์
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
เหล่าเทพ
เหล่าเทพ
เทวาทั้งหลาย
เทวาทั้งหลาย
จงมาเป็นพยาน
จงมาเป็นพยาน
ในการทำความดี
ในการทำความดี
ทั้งเก้าวันนี้
ทั้งเก้าวันนี้
ขอกุศล
ขอกุศล
แผ่ไปศาล
แผ่ไพศาล
ไปทั้งสิบทิศ
ไปทั้งสิบทิศ
ขอให้บรรพชน
ขอให้บรรพชน
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ได้เสวยผลบุญนี้
ได้เสวยผลบุญนี้
และให้เหล่าสัตว์ทั้งหลาย
และให้เหล่าสัตว์ทั้งหลาย
เปรตทั้งหลาย
เปรตทั้งหลาย
ได้กุศล
ได้กุศล
นี้ด้วย
นี้ด้วย
และขอให้
และขอให้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พร้อมครอบครัว
พร้อมครอบครัว
มีแต่ความสุข
มีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ทำการสิ่งใด
ทำการสิ่งใด
สมปรารถนา
สมปรารถนา
ไม่มีสิ่งใด
ไม่มีสิ่งใด
ขัดขวางได้
ขัดขวางได้
ขอให้ห่างไกล
ขอให้ห่างไกล
โรคภัยต่างๆตื่นมาสุข
โรคภัยต่างๆ ตื่นมาสุข
หลับไร้ทุกข์
หลับไร้ทุกข์
ทุกวันคืน
ทุกวันคืน
และขอให้
และขอให้
บุญนี้
บุญนี้
จงสำเร็จแก่ข้าพเจ้า
จงสำเร็จแก่ข้าพเจ้า
ให้ถึงพร้อม
ให้ถึงพร้อม
สู่พระนิพพาน
สู่พระนิพพาน
ในชาตินี้
ในชาตินี้
เธอ สาธุสาธุสาธุ เอ้ อายืนต่อเห็นแล้วพวก
ถ่ายทั่วๆถ่ายทั่วๆเฮียถ่ายทั่วๆ
จุดพลุจุดพลุ